สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกหนังทุกท่านนะครับ มาติดตามทีเด็ดฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้ กลับมาพร้อมกับศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นในรอบเพลย์ออฟหรือว่ารอบคัดเลือกนะครับ รอบที่ 2 แล้วนะ บรรดา ทีมดังๆที่เราคุ้นหูก็เริ่มที่จะแข่งขันกันในรอบนี้นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยรอบแรกในการเพลย์ออฟนะเราก็อาจจะไม่ค่อยได้คุ้นหูสักเท่าไหร่ วันนี้เตะกันพึบพับเลยนะครับ มีหลากหลายช่วงเวลา เดี๋ยวไปดูโปรแกรมในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปกันสักหน่อยนะครับ เริ่มต้นนัดแรกนะครับ วันนี้ในเวลา 3 ทุ่ม มี 1 คู่นะครับไครัตอามาตี้เจอกับเซเวสนาสเวตดานะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยในรอบนี้นะครับ ให้สเวสตาเป็นต่อทั้ง 2 ราคานะครับ แล้วก็ ในเวลาเที่ยงคืนนะครับมาโมเจอกับ HJK Helsinki นะฮะคู่นี้ก็ให้มาโมเปิดมาเป็นต่อ 3 ราคา แล้วก็มีตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งมี 1 คู่ NS มูล่าเจอกับลูโกโดเลตนะครับ คู่นี้ลูโกโดเลตก็เป็นต่อ 3 ราคาก็ตามเรทตามเนื้อผ้าหน้าเสืออยู่แล้ว ส่วนตีหนึ่งครึ่งนะครับมีอีก 1 คู่ด้วยกันนะฮะสโลวานบราติสวาล่านะครับเจอกับยังส์บอยแล้วก็ในเวลาตีสองมี 3 คู่ด้วยกันนะครับ PSV Eindhoven เจอกับกาลาตาสลาย ซึ่งคู่นี้ก็มีบทวิเคราะห์อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทีมงานของเราก็จัดไว้ให้แล้ว แล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับลิเกวอร์ซอเจอกับฟอร่าทารินนะครับ คู่นี้ลิเกวอร์ซอเป็นต่อ 3 หน้าราคาเลย แล้วก็อีก 1 คู่ ในเวลาตีสองนะครับโอลิมเปียกอสเจอกับ นับชีบาคูนะครับซึ่งเป็นคู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาวิเคราะห์พูดคุยฟันธงกันด้วยสำหรับคู่นี้นะครับเรทเปิดให้โอลิมเปียกอสเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างแพงนะครับ3หน้าเสือ3ราคาตั้งแต่1ลูกควบ 1ลูกครึ่งควบ2นะฮะแล้วก็มีตั้งแต่2ลูกรวมไปถึง2ลูกควบ2ลูกครึ่งเลยนะครับสูงต่ำ over under อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ตั้งแต่แล้วก็3ลูกแล้วก็รวมไปถึง3ลูกควบ3ลูกครึ่งมีหมดเลยนะครับก็เป็นเรทที่น่าสนใจนะครับ ก่อนจะว่า คู่ไหนทีมไหนเด็ดไปดูผลงานกันหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้เช็คผลงานเนฟซิเนี่ยเป็น ทีมที่เล่นมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับเหนื่อยมาก่อน สำหรับโอลิมเปียกอสมารอกันในรอบที่2นะครับผลงานรอบแรกนะฮะก็เอาชนะดินาโมทิลิซี่ไปนะครับทั้ง2นัดด้วยสกอร์2-1ตีตั๋วผ่านเข้ามาสู่รอบนี้นะครับส่วนทางฝั่งของโอลิมเปียกอสนะครับผลงาน เกมล่าสุดนะฮะของพวกเขาก็คือการเอาชนะยูคลาริโอวานะครับ 2-0 นะเป็นการเล่นผลงาน ที่ อุ่นเครื่องนะครับอาจจะยังเช็คอะไรได้ไม่มากสำหรับพวกเขานะครับแต่ชื่อชั้นโอลิมเปียกอสผมก็ยังมองว่าเหนือกว่านับซีบาคูอยู่หลายช่วงตัวเลยไม่แปลกใจครับที่เรทจะเปิดมาราคาค่อนข้างแพงในความรู้สึกนะครับแต่ดูจากชื่อชั้นตัวผู้เล่นนะครับคุณภาพทีมและก็คุณภาพลีกที่ทั้ง2ทีมสังกัดอยู่เนี่ยนะครับก็แน่นอนโอลิมเปียกอสจากลีกกรีซค่อนข้างเหนือกว่าแล้วก็เป็นทีมที่มามีประสบการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะเยอะกว่าด้วยนะครับทั้งการเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็มักจะผลงานดีนะครับเป็นทีมใหญ่จากลีกกรีซนะครับเพราะฉะนั้นการหลุดมาเล่นในรอบเพลย์ออฟเนี่ยพวกเขาผมยังมองว่าไม่น่าจะพลาดกับการตีตั๋วเข้าไปเล่นใน รอบแบ่งกลุ่มนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กำลังจะมาถึงสุดท้ายผมยังเชื่อใจนะครับว่าโอลิมเปียกอสจะยิงนาฟซี่บาคูแบบขาดกระจุยแน่นอนนะครับชี้ชัดไปที่โอลิมเปียกอสจะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติชอบก็จัดขัดใจก็สวนไปได้เลยนะครับแล้วกลับมาเจอกับทีเด็ดฟุตบอลแบบนี้ได้ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ติดตามฟุตบอลให้สนุกโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ